สวัสดีครับ ผมกับบ่าวยอดครับผม ข้าวสิสุกแล้วครับพี่น้อง ข้าวออกฮวงแล้วครับผม งามเลยครับ ข้าวงามแฮงครับพี่น้อง ใส่บ่วงหนูครับ นี่ครับบ่วงหนู มาครับพี่น้องมา ครับพี่น้องครับ ยามบ่วงหนูครับผม นี่ครับ โพนเฮาใส่ไว้อยู่ 10 กว่าหลังครับผม ลุ้นกันเลยครับพี่น้อง ข้าวกำลังออกฮวงครับ ไปหากะปูไปใส่เบ็ดนะครับผม โอ้ พี่น้อง พี่น้อง พู้น พู้น พู้นเดียว นี่ หนู หนูน้อย หนูน้อย พี่น้อง เรียบร้อย หลังแรก หนูน้อย หนูน้อย จังบ่ครับ จังดึงบ่พี่น้องเอ้ย เออ คือตัวน้อยเลย หนูสาว หนูสาว ตัวแม่ตัวเถือกบุญ เรียบร้อยครับพี่น้อง ดู หนูสาว บ่กินนะครับพี่น้อง มันกัดข้าว เห็นบ่ มันกัดข้าวมุ่นหมด เดี๋ยวไปปล่อย เอาไปให้พ่อเราเลี้ยงต่อบ่ บ่อย่างในโอ่งครับพี่น้อง ใส่คู่ไว้ โอ้ มันกินข้าวนี่แล้วเลยใส่ออกครับพี่น้อง บ่ค่อยถือครับ นี่ ใส่ไว้บ่จักหลังนี่ ใส่ไว้ มันกินกัดข้าว อู้หูมันพี่น้อง ถืกตัวเดียวครับ ขอบคุณครับที่รับชม